เพราะเกษตรกรรมคืออาชีพพื้นฐานของสังคมไทย การพัฒนาการเกษตรจึงเป็นเป้าหมายที่สำคัญของการพัฒนาประเทศ พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจน ถึงความสำคัญของภาคการเกษตรที่มีต่อประเทศชาติและประชาชนชาวไทย พระราชดำริการพัฒนาการเกษตรในด้านต่างๆ ที่ทรงมีพระราชปณิธาน ทั้งการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรและอุปโภคบริโภค เพื่อให้เกษตรกรประสบนิกรของพระองค์ อยู่ดี กินดี มีความสุข ทั้งในด้านการพัฒนาดินเพื่อการเพาะปลูก การพัฒนาอาชีพเพื่อสร้างรายได้ การปรับปรุงพื้นดิน พื้นที่สาธารณประโยชน์ การพัฒนาปรับปรุงดินและพื้นที่แห้งแล้ง รวมถึงการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตลอดจนการแก้ปัญหาความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติให้กลับคืนความอุดมสมบูรณ์ดังเดิม รวมทั้งพระราชดำรัสของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงมีพระราชปณิธานอันแรงกล้าที่จะสนับสนุนการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในการอนุรักษ์ป่าไม้ซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำ พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ พระเจ้าอยู่หัวสร้างอ่างเก็บน้ำ ฉันจะสร้างป่า การดำเนินงานตามพระราชดำริของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กว่า สี่พัน โครงการ ผ่านความร่วมมือจากหลายหน่วยงาน ทั้งภาครัฐและเอกชน โดยมีสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัด เป็นศูนย์กลางในการขับเคลื่อน และผลักดันภารกิจในพื้นที่ให้เกิดผลสัมฤทธิ์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตระหนักดีว่าการขับเคลื่อนภารกิจสำคัญนี้จะสร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับประสบนิกรของพระองค์ได้ ต้องมีความร่วมมือ ร่วมใจของทุกภาคส่วน หน่วยงานเพียงหน่วยเดียวจะไม่สามารถทำให้ภารกิจบรรลุวัตถุประสงค์ได้ตามแนวพระราชดำริที่ว่า แม้เพียงงานเกษตรอย่างเดียวยังจำเป็นต้องเกี่ยวพันกับงานต่างๆกับเหตุปัจจัยต่างๆมากมายหลายขอบข่ายทั้งต้องเกี่ยวกันอาศัยกันอย่างถูกต้องสมดุลอีกด้วย
ในหลวงรัชกาลที่เก้า มีพระประสงค์ที่ มุ่งหวังให้เกิดความผาสุกเราคนไทยทุกคนน้อมนำเอาแนวพระราชดำริมาใช้ให้เกิดประโยชน์เป็นโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตที่ได้มีโอกาสถวายงานแด่พระองค์ท่านได้นำเอามรดกแห่งปัญญาที่พระองค์ได้พระราชทานเรา เอาไว้ มาแปลงเป็นวิธีการเป็นขั้นตอนไปสู่การปฏิบัติและเกิดผลสำเร็จเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราได้ดูแลพระสงฆ์นิกรของพระองค์ ก็ได้สร้างความสุขให้พระสงฆ์นิกรของพระองค์ความสุขของเราในฐานะที่เป็นผู้ให้ด้วยครับ
การที่เขาจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างยั่งยืนเนี่ยฐานทรัพยากรเนี่ยมันก็จะต้องยั่งยืนตัวเองระบบฐานทรัพยากรมายั่งยืนการผลิตการเกษตรก็มายั่งยืนชีวิตเขามายั่งยืน การเกษตรเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจสำคัญงั้นหน่วยงานที่ดูแลเรื่องการเกษตรก็คือทางสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเชิญหน่วยงานเหล่านี้ลงมา ศึกษาข้อมูลร่วมกันและเป็นเจ้าของปัญหาร่วมกันมาจัดเวทีแลกเปลี่ยนแนวทางการพัฒนาตามแผนงานที่เราได้วางไว้ยังไง
ประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงเล็งเห็นถึงความยากลำบากของเกษตรกรไทย จึงได้คิดโครงการต่างๆ มาเพื่อแก้ไขปัญหาให้ตรงจุด
การประสานความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเพื่อผลักดันภารกิจด้านการส่งเสริมพัฒนาอาชีพให้เกิดผลสัมฤทธิ์โดยน้อมนำพระราชดำริที่พระองค์ได้พระราชทานไว้มาแปลงเป็นวิธีการเป็นขั้นตอนไปสู่การปฏิบัติและเกิดผลสำเร็จ นำไปสู่ความสุขตามแนวพระราชดำริ ดังตัวอย่างของชุมชนที่ได้น้อมนำแนวพระราชดำริไปสู่การปฏิบัติเกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนและนำมาซึ่งความสุขของชุมชนบนพื้นฐานของความพอเพียง
กิจกรรมหลักของศูนย์นี้ก็คือเราทำเกษตรอินทรีย์ตลอดห่วงโซ่อุปทานค่ะ อันนี้จะเป็นหมูดำนะคะที่เราเลี้ยงหมูดำเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้น ของการจัดตั้งกลุ่มเลยนะคะ
ก็เริ่มแรกได้หมูดำพระราชทานมาจากสมเด็จพระเทพ ตอนนี้ก็เป็นธนาคารครับคล้ายๆธนาคารโคกระบือของ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
จุดนี้นะคะเป็นจุดที่เรา เลี้ยงธนาคารโคกระบือในพระราชดำริค่ะ ปัจจุบันเราขยายทั้งหมด หนึ่งร้อยกว่าตัวแล้วนะคะในชุมชนนะคะ
และตอนนี้เรามีธนาคารที่ทำมูลโคนะครับ ชาวบ้านชอบครับ ได้เยอะเลยครับ เพราะว่าลดสารเคมี ลดต้นทุนการผลิตด้วยครับ
หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่เราน้อมนำมาทำให้เราเห็นความต่าง พื้นที่ของเราอุดมสมบูรณ์ขึ้นค่ะ ป่าเราเขียวขึ้น แล้วนาข้าวของเราค่ะ ก็ลดการใช้สารเคมี แล้วก็ทำให้ประหยัดต้นทุนด้วยนะคะทำให้ชุมชนเราเข้มแข็งมากขึ้น มีการจัดตั้งรวมกลุ่ม แล้วก็มีการแบ่งปัน เหลือจากแบ่งปันแล้วเราขาย มีรายได้ มีอาชีพ และทำให้ลูกหลานเราที่อยู่ต่างจังหวัดกลับมาอยู่บ้านเกิดได้มาดูแลพ่อแม่ แล้วก็ได้ปลูกฝังให้เด็กรุ่นหลังสืบทอดต่อไปค่ะทำให้วัดบ้านชุมชนมีความเข้มแข็งแล้วก็น่าอยู่ขึ้นกว่าเดิมมากค่ะ
ทั้งหมดนี้เป็นแบบอย่างของแนวทางการแก้ปัญหาและพัฒนาประชาชนฐานรากสู่ความอยู่ดีมีสุขนำพาประเทศชาติไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนทุกมิติต่อไป กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มุ่งมั่นสนองงานพระราชดำริและพระราชปณิธานสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั้งปวง เพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์สู่พสกนิกรทั่วทั้งแผ่นดิน เพื่อประโยชน์สุขของราษฎรตลอดไป
โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริทางด้านการเกษตร คือเครื่องพิสูจน์พระอัจฉริยภาพ และความเมตตาที่มีต่อพสกนิกรชาวไร่ชาวนาอย่างแท้จริง
การดำเนินการขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้านการเกษตรหลายพันโครงการเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของราษฎร กำหนดเป็นแนวทางในการใช้ประโยชน์ที่ดินและเพื่อการอนุรักษ์และการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนมุ่งเน้นการแก้ปัญหาในการพัฒนาด้านการเกษตรที่กระจายอยู่ทั่วประเทศไทย
กระทรวงเกษตรให้ความสำคัญกับโครงการพระราชดำริเป็นอันดับต้นๆเป็นอันดับแรกเรามีหน่วยงานมีฐานข้อมูลมีกรอบการทำงานที่ชัดเจนสำหรับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยจะมีภารกิจที่หลากหลายในด้านการทำการเกษตรตั้งแต่เรื่องของปัจจัยการผลิตเป็นเรื่องน้ำเรื่องดินเรื่องปุ๋ยนะครับเรื่องพันธุ์นะครับตลอดจนมาถึงตัวของเกษตรกรที่เป็นแม้กระทั่งรายย่อยเป็นสถาบันนะครับเป็นสหกรณ์หรือแม้กระทั่งผู้ประกอบการท่านจะเห็นว่ากระทรวงเกษตรเนี่ยเราเกี่ยวพันกับเกษตรกรและอาชีพเกษตรกรรม
สรุปนะครับ การดำเนินงานโครงการ อันเนื่องมาจากพระราชดำริด้านการเกษตร เริ่มการศึกษาของปัญหาการเกษตรในแต่ละพื้นที่อย่างแท้จริง แล้วจึงพัฒนาแนวทางการแก้ไขที่แท้อย่างเหมาะสมกับสภาพแวดล้อม การปรับปรุงดิน การจัดหาน้ำ หรือการส่งเสริมความรู้ด้านการเกษตร
ถ้าเราดูภาพของกระทรวงเกษตรที่ต้องรับผิดชอบโครงการพระราชดำริเนี่ยเรามี สี่พัน กว่าโครงการ ซึ่งโครงการพระราชดำริเนี่ยที่ท่านมีพระราชดำริเนี่ยส่วนมากก็เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะมีปัญหา และพี่น้องเกษตรกรก็เป็นส่วนใหญ่ที่ตรงนั้นนั้นมันก็เกี่ยวข้องกับภารกิจของกระทรวงเกษตรโดยตรงที่ต้องดูแลพี่น้องเกษตรกร สุดท้ายต้องพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกรให้ดีขึ้นนะครับท่านเสด็จไปที่ไหนแล้วก็เห็นพี่น้องเกษตรกรที่ ยังมีคุณภาพชีวิตที่ค่อนข้างลำบากนะครับก็เป็นที่มาของพระราชดำรินั้นถ้าเราเข้าไปช่วยเนี่ยก็จะสนองพระราชดำริของพระองค์ท่านนะครับได้บรรลุในสิ่งที่โน้นแล้วก็ดูแลคุณภาพชีวิต
จากผลการดำเนินงานภายใต้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โครงการ ในส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่มีบทบาทรับผิดชอบโครงการทั้งสิ้นจำนวน สี่พันแปดสิบสี่ โครงการ ที่กระจายอยู่ทุกภาคของประเทศไทย แบ่งเป็น งานพัฒนาด้านแหล่งน้ำจำนวนกว่า สามพันห้าร้อย โครงการ และงานพัฒนาด้านการเกษตรและส่งเสริมอาชีพจำนวนกว่า ห้าร้อย โครงการ ผลการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้านการเกษตร โครงการดำเนินการแล้วเสร็จจำนวนกว่า สามพัน โครงการ ประชาชนได้รับประโยชน์กว่า ห้าแสน ครัวเรือน พื้นที่รับประโยชน์กว่า สี่ ล้านไร่ เพิ่มพื้นที่ชลประทานกว่า สาม ล้านไร่ โครงการพัฒนาด้านการเกษตรและส่งเสริมอาชีพจำนวนกว่า ห้าร้อย โครงการ แบ่งเป็น ด้านการบริหารจัดการทรัพยากรจำนวนกว่า สองร้อย โครงการ ด้านพืชจำนวนกว่า ห้าร้อยสี่สิบ โครงการ ด้านการปศุสัตว์จำนวนกว่า ห้าสิบ โครงการ ด้านประมงจำนวนกว่า แปดสิบ โครงการ ด้านหม่อนไหมจำนวนกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ โครงการ ด้านสหกรณ์จำนวน เก้า โครงการ กิจกรรมด้านอื่นๆจำนวนกว่า สี่สิบ โครงการ
เป้าหมายหรือผลลัพธ์ผลสัมฤทธิ์นี้สิ่งที่สำคัญนะครับ ทางกระทรวงเกษตรยึดถือคำว่าสืบสาน รักษาแล้วก็ต่อยอด สุดท้ายที่สุดแล้วเกษตรกรประชาชนต่างหากนะครับที่เป็นพระสงฆ์นิกรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์นะครับที่จะยังประโยชน์นะครับว่าจะเป็นการสร้างหรือว่าวางรากฐานความเข้มแข็งของตัวเกษตรกรเองนั่นหมายถึงว่า มีความพอเพียงนะครับมีความมั่นคงนะครับมีความภาคภูมิใจในอาชีพเกษตรกรรมส่วนการที่จะพัฒนาที่กระทรวงเกษตรเข้าไปที่อีกด้านหนึ่งก็คือส่งเสริมพัฒนาอาชีพนี่แหละนะครับมันก็จะเป็นการต่อยอดเข้าไปว่าในสิ่งที่มีความมั่นคงและก็เสถียรภาพอยู่แล้วนะฮะเราจะต่อยอดไปในเชิงเป็นถึงกับธุรกิจไหมเป็นผู้ประกอบการไหมเนี่ยนี่นี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับแต่อย่างไรก็ตามฐานเรามั่นอยู่แล้ว นะครับฐานเราแข็งอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะ ทำให้ภาคเกษตรมันยืนหยัดนะครับมั่นคงได้
ในส่วนของบุคลากรของกระทรวงเกษตรทั้งหมดนะคงมีความรู้สึกไม่ต่างกันในการที่ทำงานหรือว่าสนองโครงการพระราชดำริเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่เราเห็นเห็นความสุขของพี่น้องเกษตรกรนั่นคือสิ่งที่เป็นเป้าหมายสูงสุดของบุคลากรของกระทรวงเกษตรทุกคนเพราะเราทำงานนี้เราต้องการพัฒนาให้พี่น้องเกษตรกรซึ่งเป็นหน้าชีพเป็นหน้าที่ที่เราต้องดูแลถ้าเขามีคุณภาพชีวิตที่ดีเขาคิดว่านั่นคือความความสุขของอย่างน้อยบุคลากรภาคการเกษตรนะที่สามารถที่ดูแลเกษตรกรได้ซึ่งก็สอดคล้องกับแนวคิดตามพระราชดำริของพระองค์ท่านทุกพระองค์นะครับ
โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้านการเกษตร มุ่งเน้นการส่งเสริมประสิทธิภาพการผลิตทางการเกษตร การค้นคว้า ทดลอง และวิจัยหาพันธุ์พืชต่างๆ สนับสนุนการทำการเกษตรแบบผสมผสาน เน้นการใช้ประโยชน์จากธรรมชาติให้ได้มากที่สุด เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรในระยะยาว เกษตรกรสามารถพึ่งพาตนเองได้ มีรายได้เพิ่มขึ้นจากรายได้เสริมนอกการเกษตร ส่งผลต่อความกินดีอยู่ดีของเกษตรกร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มุ่งมั่น ส่งเสริม และสนับสนุนการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อสนองพระราชปณิธาน สืบสาน รักษา และต่อยอด เพื่อให้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เกิดผลสัมฤทธิ์สู่ประสบนิกรทั่วทั้งแผ่นดิน เติมเต็มความสุข ต่อยอดคุณภาพชีวิตของราษฎร ให้มีความมั่นคง มั่งคั่งอย่างยั่งยืน สร้างความผาสุกให้กับประสบนิกรชาวไทย ทั่วทั้งประเทศตลอดไป
ต่อมานะครับ ทุกโครงการเน้นให้เกษตรกรสามารถพึ่งพาตนเองได้ ด้วยหลักคิดที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งและยั่งยืน เชิญรับชมแอนิเมชันโครงการที่ยกย่องสามาสามโครงการที่สำคัญทางด้านการเกษตรครับ
เกษตรทฤษฎีใหม่ พออยู่ พอกิน ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง จากการที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงทราบถึงปัญหาและความเดือดร้อนของเหล่าประสบนิกรชาวเกษตรกรที่มีอยู่มากมาย จึงได้พระราชทานแนวคิดทฤษฎีใหม่ เพื่อนำไปสู่ความสามารถในการพึ่งตนเองได้ การเกษตรทฤษฎีใหม่จึงได้ถือกำเนิดขึ้นเป็นครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ณ วัดมงคลชัยพัฒนา จังหวัดสระบุรี และนำมาขยายถ่ายทอดให้เกษตรกรนำไปเป็นแบบอย่าง รวมทั้งชาวบ้านในพื้นที่ห้วยทรายด้วย เกษตรทฤษฎีใหม่ คือการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้กับการทำเกษตร แก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำ เป็นระบบการทำการเกษตรที่มีกิจกรรมผสมผสาน แทนการปลูกอย่างเดียว ปลูกพืชผัก ผลไม้ เลี้ยงสัตว์ เพื่อให้มีรายได้ตลอดปี ความสำคัญของทฤษฎีใหม่ มีถึงสามขั้นตอน ได้แก่ ทฤษฎีใหม่ขั้นต้น เป็นขั้นของการพึ่งพาตนเอง ใช้น้ำกับที่ดินที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อให้เกษตรกรมีอาหารอย่างพอเพียงสำหรับบริโภคภายในครอบครัว โดยแบ่งพื้นที่ออกเป็นสี่ส่วน สามสิบ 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 สิบ ได้แก่ หนึ่ง ก่อนอื่นต้องแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำ ขุดสระกักเก็บน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้มีน้ำใช้สม่ำเสมอตลอดปี ในการเพาะปลูก เลี้ยงปลา ไว้กิน ไว้ขาย มีรายได้ สอง ปลูกข้าว สามสิบเปอร์เซ็นต์ เก็บไว้กินตลอดปี ไม่ต้องซื้อ ลดรายจ่าย ที่เหลือก็เอาไปขาย มีรายได้เพิ่มอีกทาง สาม อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปลูกไม้ผลยืนต้น พืชผัก พืชสมุนไพร พืชสวนครัว ผสมผสานกัน มีผลผลิตไว้กิน ไว้ใช้ และขายได้ตลอดปี สี่ เป็นที่อยู่อาศัย สิบเปอร์เซ็นต์ และทำคอกสัตว์ เลี้ยงหมู เลี้ยงไก่ รวมถึงการทำเรือนเพาะชำ ทำยุ้งฉางเก็บผลผลิตการเกษตรไว้รอขาย นี่ก็เป็นรายได้ หลังจากทำจนได้ผลผลิตดี และพึ่งตนเองได้แล้ว ก็พัฒนาสู่ขั้นตอนทฤษฎีใหม่ขั้นที่สอง เป็นขั้นของการพึ่งพิงอิงกัน คือการรวมกลุ่มกันในชุมชน จัดตั้งสหกรณ์ เกษตรกรร่วมมือกันในด้านการเพาะปลูก การจัดการแหล่งน้ำ นอกจากนั้นยังมีสวัสดิการสำหรับชุมชน เช่น กองทุนเงินกู้ยืม บริการด้านสาธารณสุขและอนามัย กองทุนเพื่อการศึกษา เป็นต้น จึงเป็นการสร้างความเข้มแข็งให้แก่เกษตรกร ทฤษฎีใหม่ขั้นที่สาม เป็นขั้นของความก้าวหน้า สู่ธุรกิจชุมชน เป็นการติดต่อกับแหล่งเงินทุน เช่น ธนาคาร บริษัทเอกชน รวมทั้งองค์กรและมูลนิธิต่างๆ ทำให้มีเงินทุนในการสร้างมูลค่าเพิ่มแก่ผลผลิตการเกษตร ประโยชน์ของการทำเกษตรในรูปแบบเกษตรทฤษฎีใหม่ คือการเลี้ยงตนเองได้ พออยู่ พอกิน ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง และช่วยให้เกิดการพัฒนาทางการเกษตรอย่างยั่งยืน นับเป็นแสงแห่งพระบารมีที่ส่องสว่างกลางใจปวงชนชาวไทย ตราบนิรันดร์
โครงการเกษตรทฤษฎีใหม่เป็นแนวทางที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงพระราชทานแก่เกษตรกรเพื่อให้จัดการที่ดินได้อย่างคุ้มค่าและพึ่งพาตนเองได้ทั้งปีค่ะ โดยทรงแบ่งพื้นที่ออกเป็นสี่ส่วนได้แก่ แหล่งน้ำ ปลูกข้าว พืชผัก และที่อยู่อาศัยค่ะ สะท้อนถึงความเข้าใจในวิถีเกษตรอย่างลึกซึ้ง
เพราะดินเป็นหัวใจหลักในการทำการเกษตรกรรม หากดินไม่มีคุณภาพ ก็ไร้ซึ่งที่ทำกินของเกษตรกร ย้อนไปเมื่อครั้งในอดีต จังหวัดนราธิวาส ซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ มีพื้นที่ประมาณ สามแสน ไร่ มีน้ำขังตลอดปี ถึงแม้จะระบายน้ำออกแล้วก็ตาม ยังยากที่จะใช้ประโยชน์ทางการเกษตรให้ได้ผล เนื่องจากดินมีสารประกอบไพไรต์ทำให้มีกรดกำมะถัน เมื่อดินแห้ง ทำให้ดินเปรี้ยว ราษฎรในภาคใต้โดยเฉพาะจังหวัดนราธิวาสต้องประสบกับความทุกข์ยาก เกษตรกรไม่มีพื้นที่ทำกิน เนื่องจากพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่พรุ ไม่สามารถทำการเกษตรใดๆได้เลย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนของราษฎร พระองค์ทรงเสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมเยียนราษฎรในพื้นที่ ทรงศึกษาสาเหตุของปัญหา รวมถึงสภาพสังคม วิถีชีวิต ลักษณะภูมิศาสตร์ เพื่อหาทางแก้ไขปัญหาอย่างตรงจุด จึงทรงมีพระราชดำริเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยว ทรงเรียกหลักการนี้ว่า โครงการแกล้งดิน ถือกำเนิดขึ้นเมื่อวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ดินเปรี้ยวมีลักษณะคือ ดินชั้นบนเป็นสีเทาหรือสีเทาเข้มถึงดำ ดินชั้นล่างเป็นดินเหนียว สีน้ำตาลปนเทา มีจุดสีเหลืองๆ ดังนั้นพืชที่ปลูกบนพื้นที่ดินเปรี้ยวจะมีการเจริญเติบโตช้า สภาพลำต้นจะแคระแกรน อ่อนแอต่อโรคและแมลง วิธีการแก้ปัญหาดินเปรี้ยว หลักการสำคัญ พระองค์ทรงแนะให้ใช้วิธีง่ายๆ ที่ราษฎรสามารถทำเองได้ คือให้ธรรมชาติช่วยธรรมชาติ โดยใช้วิธีแกล้งดิน มีสามวิธี คือ ทำให้ดินแห้งและเปียกสลับกันไป เพื่อเร่งปฏิกิริยาทางเคมีของดิน ทำโดยการปล่อยน้ำให้ท่วมขังแปลง แล้วระบายออก สองถึงสาม ครั้ง เวลาดินเปียกน้ำ ผสมกับซัลเฟต กลายเป็นกรดอีกครั้ง ดินจะมีค่า พี เอช เพิ่มขึ้น ทำให้ดินเจริญเติบโต เวลาดินแห้งสัมผัสกับอากาศ จะทำให้แร่กำมะถันกลายเป็นออกไซด์ของเหล็กและซัลเฟต เมื่อดินถูกแกล้งสลับกันไปมา จนเป็นกรดจัด ให้โรยฝุ่นปูนมาล ซึ่งเป็นด่าง ร่วมกับการควบคุมระดับน้ำใต้ดิน และนำน้ำมาเจือจางดินเปรี้ยว ใช้ปูนมาล และการขังน้ำ ควบคู่กับการใช้น้ำชะล้าง และควบคุมระดับน้ำใต้ดิน เป็นวิธีการที่สมบูรณ์ที่สุด และใช้ได้ผลมากในพื้นที่ที่ดินเป็นกรดจัดรุนแรง ทำจนได้ดินที่สามารถทำการเพาะปลูกได้ จากโครงการแกล้งดิน ได้พลิกฟื้นผืนดินเปรี้ยวจัดที่เคยไร้ค่า ให้สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในด้านการเกษตรได้อีกครั้ง ก่อเกิดอาชีพ สร้างผลผลิต สร้างรายได้ที่มั่นคงแก่ราษฎร นับเป็นแสงแห่งพระบารมีที่ส่องสว่างกลางใจปวงชนชาวไทย ตราบนิรันดร์
โครงการแกล้งดินเป็นพระราชดำริที่มุ่งเน้นแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยวจัดในภาคใต้ โดยทดลองให้ดินเปรี้ยวมากขึ้นเพื่อศึกษาฟื้นฟูและทำให้สามารถกลับมาปลูกพืชได้อีกครั้ง
สายฝนจากฟากฟ้า สู่ปวงประชาด้วยพระเมตตา พระราชทานฝนหลวงให้ปวงชนชาวไทย เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินไป สิบห้า จังหวัดของภาคอีสาน ทรงทอดพระเนตรเห็นความแห้งแล้งอย่างรุนแรง ขาดน้ำในการดำรงชีวิตและในการเกษตร ด้วยพระอัจฉริยภาพของพระองค์ทรงสังเกตเห็นบางสิ่ง จนมีพระราชดำรัสว่า
เงยดูท้องฟ้า มีเมฆ ทำไมมีเมฆอย่างนี้ ทำไมจะดึงเมฆนี้ลงมาให้ได้ ก็เคยได้ยินเรื่องการทำฝน ฝนทำได้ มีหนังสือ เคยอ่านหนังสือ ทำได้
ทรงศึกษาค้นคว้าและวิจัยทางเอกสาร ทั้งด้านวิชาการอุตุนิยมวิทยาและการดัดแปลงสภาพอากาศ ซึ่งทรงรอบรู้และเชี่ยวชาญ เป็นที่ยอมรับทั้งในและต่างประเทศจนทรงมั่นพระทัย นับเป็นจุดเริ่มต้นของฝน และเป็นจุดสิ้นสุดความทุกข์ของชาวไร่ชาวนา อันเกิดจากน้ำพระราชหฤทัย โครงการฝนหลวงใช้หลักการคือ ดัดแปลงสภาพอากาศเลียนแบบธรรมชาติเพื่อให้เกิดฝน เป็นกรรมวิธีที่เหนี่ยวนำน้ำจากฟ้า ซึ่งต้องใช้เครื่องบินที่มีอัตราการบรรทุกมากๆ บรรจุสารเคมีขึ้นไปโปรยในท้องฟ้า เริ่มจากการตรวจสอบสภาพอากาศในพื้นที่ที่ต้องการให้ฝนตก อาศัยหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่ทรงอธิบายให้เข้าใจได้ง่ายๆ เรียกว่าการโจมตีแบบแซนด์วิช มีสามขั้นตอน หนึ่ง ก่อกวน คือทำให้เกิดเมฆจำนวนมาก ในขั้นตอนนี้ไปกระตุ้นให้มวลอากาศเกิดการลอยตัวขึ้นสู่เบื้องบน เพื่อให้เกิดกระบวนการการชักนำไอน้ำหรือความชื้นเข้าสู่ระบบการเกิดเมฆ สอง เลี้ยงให้อ้วน คือเพิ่มขนาดเมฆให้ใหญ่ขึ้น ซึ่งเป็นระยะที่สำคัญมากในการปฏิบัติการฝนหลวง เพราะจะต้องไปเพิ่มพลังให้กับการลอยตัวของก้อนเมฆให้ยาวนานออกไป สาม โจมตี คือเมื่อเมฆลอยอยู่บนพื้นที่เป้าหมาย เครื่องบินจะโปรยเกลือโซเดียมคลอไรด์และผงยูเรีย เพื่อเร่งให้เมฆกลั่นตัวเป็นฝน ประโยชน์ของฝนเทียมนั้น นอกจากจะช่วยในเรื่องการเกษตรและอุปโภคบริโภคแล้ว ยังช่วยในเรื่องเสริมสร้างเส้นทางคมนาคมทางน้ำ รวมทั้งช่วยดับไฟป่าได้อีกด้วย โครงการตามพระราชดำริฝนหลวงเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาชาวโลก และได้จดสิทธิบัตรในเวลาต่อมา ด้วยความสำคัญและความต้องการให้มีปฏิบัติการฝนหลวงช่วยเหลือทวีมากขึ้น ฉะนั้นเพื่อให้งานปฏิบัติการฝนหลวงสามารถปฏิบัติการช่วยเหลือเกษตรกรได้กว้างขวาง และได้ผลดียิ่งขึ้น รัฐบาลจึงได้ตราพระราชกฤษฎีกาก่อตั้งสำนักงานปฏิบัติการฝนหลวง เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พศ สองพันห้าร้อยสิบแปด เพื่อเป็นหน่วยงานรองรับโครงการพระราชดำริฝนหลวงต่อไป กระทั่งมีการปรับปรุงและพัฒนาปฏิบัติการฝนหลวงมาจนถึงปัจจุบัน ฝนหลวง เสมือนพรจากฟ้า ที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า พระราชทานผ่านเม็ดฝนอันฉ่ำเย็น เป็นการดับทุกข์คลายร้อนให้ประสบนิกรไทย นานหลายทศวรรษ ความฉ่ำเย็นจากฝนหลวง แผ่ปกทั่วแผ่นดิน นับเป็นแสงแห่งพระบารมีที่ส่องสว่างกลางใจปวงชนชาวไทย ตราบนิ
มานะครับ โครงการฝนหลวงเป็นโครงการคิดค้นของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรจากปัญหาฝนแล้งด้วยการใช้เครื่องบินโปรยสารกระตุ้นการเกิดฝน ทำให้มีน้ำใช้และการเพาะปลูกอย่างต่อเนื่องครับ
สรุปนะคะ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้านการเกษตร ช่วยให้เกษตรกรไทยมีชีวิตที่ดีขึ้น เช่น เกษตรทฤษฎีใหม่ที่เน้นพึ่งพาตนเอง โครงการแกล้งดินที่ฟื้นฟูดินเปรี้ยว และโครงการฝนหลวงที่ช่วยแก้ไขปัญหาฝนแล้ง ทั้งหมดสะท้อนถึงพระเมตตาและพระปรีชาของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ขอบคุณค่ะ